นี่ใครมาหากล้วยด่างมาหาได้กล้วยด่างเนี่ยกล้วยด่างกล้วยด่าง กล้วยด่างเต็มหมดเลยครับเพื่อนๆเนี่ย นี่ครับลำบากจริงครับทางนี่ครับ นี่ครับของแท้ครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับมดขึ้นเต็มเลยครับ มาถึงเนิน11เนี่ยนี่ขนาดเนิน7นะฮะยังไม่ถึงเนิน11คฤหาสน์ขนาดไหนนะครับนี่แหละครับ นี่ขนาดได้แค่ ครึ่งทางนะครับดูถนนนะครับเพื่อนๆ ครับผมเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่บ้านกงหนิงไปบ้านควนระเบิดนะครับเราจะไปดูเส้นทางแล้วก็วิวหลักล้านกันเพื่อนๆ
หากโลกนี้ไม่มีตัวเราที่ตั้งอยู่ ความน่าเกลียดความงดงามจะมีไหม หากเราไม่มีสายตาที่มอง ท้องฟ้าและท้องทะเลจะเป็นเช่นไร เมื่อท้องฟ้าที่เรามองเป็นสีคราม แต่ครามนั้นเป็นสีของมันจริงๆไหม หรือเกิดจากเพียงระยะทางที่มันแสนไกล แล้วเรามองจากตรงนี้ด้วยสายตา แล้วฉันก็มอง มันอย่างนั้น ความคิดพลันจมไปในความหมายแล้วฉันก็มอง มันอีกครั้ง ความรักในใจเรายังไม่คลาย กับสายรุ้งนั้นมันก็มีความงามอย่างสายรุ้ง
ร้อยดูนะตอนนี้บรรยากาศแล้วเข้าไปที่ควนระเบิดนะครับดูว่าบรรยากาศเนี่ยถนนเนี่ยไม่ใช่ลาดยางนะครับ เป็นถนนที่ ดินแดงนะครับดินแดงครับ เดี๋ยวดูข้างหน้านะฮะโอเค เจอลูกหมานะครับ ต้องจอด หลบลูกสุนัขก่อนนะครับ ครับผมตอนนี้เราเจออุปสรรคนะครับมี ลูกสุนัข ขวางถนนอยู่นะครับเพื่อนๆนี่ฮะ ไปไม่ได้นะครับ เลยพาลูกสุนัขขึ้นรถไปก่อนครับนะฮะ โอ้อีกแล้วครับเจอคันอีกตัวครับเจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่น เพื่อนดูเจ้าถิ่นนะฮะ สิงโตสิงโตครับหน่อยนะครับ ยิ่งบีบแต่เนี่ยยิ่งเข้ามาใต้รถเราไปไม่ได้นะครับตอนนี้ฮะ หลับกันนะ <laughs> ไปเลยครับ เอาครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ในพื้นที่ของควนระเบิดนะครับ
ควนระเบิดบ้าน
บ้านกงหนิงครับตำบลท่าอุแท
กงหนิงนะฮะ
ครับวันนี้ก็เรียกว่า มีขบวนมากัน3คันนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านสสท่านนายกอบตสมาชิกอบต
มา3 คันนะครับ ครับ
แล้วก็ทีมงานครับ ที่มาเยี่ยม
ยังอีกนานไหมครับกว่าจะถึงพื้นที่ฮะ
ยังอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
อีกครึ่งชั่วโมงกว่าจะถึงฮะโอ้โหถึงว่า
ใช่ครับ
โอเคครับเราก็ ดูชีวิตจริงครับของ
ชาวบ้าน
ชาวบ้านกงหนิงนะครับ ว่าเขาเดือดร้อนกันยังไง หรือว่าลำบากแค่ไหนครับว่าเหมือนเราอยู่ในตัวเมืองนะฮะ เราเดินทางไปไหนก็สบายนะครับ แต่ว่าชาวบ้านนี่เดือดร้อนมากนะครับ ยิ่งถ้าฝนตกไม่ต้องพูดนะฮะสวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาอยู่กับท่านนายกอบตท่าอูแทนนะครับ เราได้มาลงดูพื้นที่นะครับผม วันนี้เป็นไงบ้างครับ วันนี้เรามา
ก็มาสำรวจถนนนะครับ
ครับ
รู้สึกว่า ถนน หนักในเรื่องเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็
ครับ
การขนส่งพืชผลทางการเกษตรยากมากเลย
นี่ครับเราก็ มากับท่านสสเขต2นะครับดูบรรยากาศนะฮะ
40 ครัวเรือนส่วนใหญ่ก็อาชีพยางพารา มีสวนทุเรียนบ้าง
นี่ครับ พบปะชาวบ้านนะครับ
ท่านนายกครับผมมากับท่านนายกนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันมาอะไรกัน ครับผม
ระหว่างทางนะครับ เราก็แวะพบปะ ชาวบ้านนะครับ ที่ควนระเบิดนะครับ เพื่อนๆ ที่ท่าอูแท ควนระเบิดนะครับ มาดูฟาร์มดูถนนทางเข้านะครับว่า ลำบากมากนะครับ แล้วบังเอิญเนี่ยมาเจอนะครับนี่ครับท่านสสก็ได้แวะมาทักทาย
จากทางภาครัฐ
ครับ
นะครับในฐานะผมสสวิวัฒน์นินวัชรมณีเป็นสสในพื้นที่เป็นห่วงเป็นใย
ครับ ครับผม ครับ
พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ข้างบนนี้นะครับซึ่ง รับอาสานะครับกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่นี้นะครับว่าผมจะ ผลักดันนะครับผลักดันโครงการนี้ให้เกิดขึ้นให้ได้กับชุมชนบ้านกงหนิง
ครับผมโอเค
นะครับผม
เดี๋ยวเราไปเจอข้างบนต่อนะครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงกลางทางแล้วยังครับ
ครับผม
กำลังเข้าถึงครึ่งทางแล้วครับ
อ๋อวันนี้เราก็มาครึ่งทางซอย8จริงๆมันมี11เนินใช่ไหมฮะ
เป็นเนินครับ
นี่เนินที่8แล้วนะครับดูทางครับ ใช่มุมนี้ด้วย นี่ครับลำบากจริงครับทางนี่ครับ ดูทางนะครับว่าเป็นยังไงครับนี่แหละครับ นี่ขนาดได้แค่ ครึ่งทางนะครับดูถนนนะครับเพื่อนๆดูฮะ โอ้โหควนระเบิดจริงๆครับใช้โฟวินมาครับตอนนี้
เราไปไหนนู่นมันผ่านว่าแล้ว
มีหลังนี้รถนู้นเดี๋ยวนี่ยังตัดทางครับ ทำไมรถตัดเองมาดี นี่ครับดีครับ คือบรรยากาศระหว่างการเดินทางไปที่ควนระเบิดนะครับ ตอนนี้ครับคือระหว่างทางควนระเบิดครับ จะผ่านป่า มีสวนทุเรียนนะฮะมีสวนยาง แล้วก็มีทุเรียนมีมังคุดไหมแถวเนี้ย มีมังคุดด้วยฮะสวนมังคุดก็มี
อยู่ข้างบนนี้ตลอดก็มีการลงไป
ลงไปกับข้าว
ลงไปกับข้าวแล้วขึ้นมานอนข้างบนนี้เลย
นอนข้างบนเลย
แล้วไฟเฟยไม่มีทำไงอะครับ
ตอนนี้ใช้
โซลาร์เซลล์อ๋อโซลาร์เซลล์สามารถปั่นพัดลมได้
ไม่ได้ปั่นพัดลมหุงข้าว
หุงข้าว
ตามไฟอย่างนั้น
อ๋อแล้วตอนคืนนอนก็ลมมันเย็นสบายดี
ทุเรียนนะเพื่อนๆ หมอนทองนะครับ ธรรมชาติล้วนๆครับที่นี่ฮะควนระเบิดนะครับ บ้านกงหวีครับ
วางนี้ไม่ได้ได้กับตาทาง
อ๋อถนน
เรื่องตายเดียวครับลำบากกันนี่
ครับ
น้ำผมนึง
แล้วก็พูดเลย
ไปทางกับไป
ถ้าได้แบบนั้นดีครับ
ครับ อยากฝากอะไรบอกท่านสสบ้างครับว่าช่วย ปรับปรุงหรือพัฒนาอะไรบ้างครับ ครับผม
ไฟไม่ต้องการนะครับอ๋อไฟ
ถนนกับไฟถนนกับไฟฟ้า
หากโลกนี้ไม่มีตัวเราที่ตั้งอยู่ ความน่าเกลียดความงดงามจะมีไหม หากเราไม่มีสายตาที่มอง ท้องฟ้าและท้องทะเลจะเป็นเช่นไร เมื่อท้องฟ้าที่เรามองเป็นสีคราม แต่ครามนั้นเป็นสีของมันจริงๆไหม หรือเกิดจากเพียงระยะทางที่มันแสนไกล แล้วเรามองจากตรงนี้ด้วยสายตา แล้วฉันก็มอง มันอย่างนั้น ความคิดพลันจมไปในความหมายแล้วฉันก็มอง มันอีกครั้ง ความรักในใจเรายังไม่คลาย กับสายรุ้งนั้นมันก็มีความงามอย่างสายรุ้ง และท้องทะเลนั้นมันก็มีความงามอย่างทะเล ด้วยความงดงามนั้นใส มันอยู่ที่ใครเป็นคนผู้มองอยู่ เหมือนอย่างกับคุณที่สวยได้อย่างนั้น เพราะมีฉันมองอยู่ ใช่ไหม เป็นตัวของเราเท่านั้นเข้าใจมันไปเอง ใช่ไหม
ตรงนี้ใช่ไหมครับที่เขาเรียกควนระเบิดคือตรงนี้ ครับ
นี่ในทั้งอ่าวนี่เลยทั้งขึ้นไปควนระเบิด
อ๋อ ครับ
หมู่บ้านควนระเบิด
หมู่บ้านควนระเบิดหมู่เก้า
หมู่บ้านคนระเบิดครับทางเอานี่ครับหมู่เก้าครับ
ครับ นี่มีทุเรียนด้วยนี่ปลูกกี่ยางครับเนี่ยปลูกกี่ยาง
มีครับ ก็มีเรียนมีย่างมีปั๊ม
อ๋อครับ
ถนนเนี่ยคือว่าทั้งดินแดงทั้งน้ำขังนะครับก็เราได้รู้ว่า กว่าจะมาถึงเนิน11เนี่ยนี่ขนาดเนิน7นะฮะยังไม่ถึงเนิน11คฤหาสน์ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามต่อไปนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินตะลุยไปดูลำห้วยแล้วก็ตามทางที่ชาวบ้าน เดินกันไปเนิน11นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผม หาทางเดินแป๊บนึงนะเพื่อนๆ ดูทางเดินก่อนโอ้โห นี่ถึงกับ ถ้าพลาดนี่ลื่นนะครับ เดินทางไหนครับ นี่ลำห้วยนะฮะนี่ครับ อ๋อนี่ป่าต้นน้ำ ที่นี่เขาเรียกป่าต้นน้ำนะเพื่อนๆ ไปดูต่อครับ นี่ครับ ธรรมชาติล้วนนะครับ นี่ก็เป็นทางขึ้นไปสวนยางนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูสวนทุเรียนครับแล้วก็สวนยางปนกับสวนทุเรียนนะแล้วก็มีมังคุดด้วยนะครับเพื่อนๆ เนี่ย
เข้าเดินเข้าไป
เราเดินไปเรื่อยๆฮะ เรามาถึง ควนที่7แล้วครับของควนระเบิดนะฮะ มา อันนี้คือ อ๋อนี่ผมนึกว่าต้นยางไม่ใช่นะฮะ
มังคุด
นี่ต้นมังคุดปีเดียวนะฮะ
ปีนึงค่ะ
เร็วๆกี่ปีต่อได้เก็บผล
6 ปี
6 ปีต่อได้เก็บผลผลิตนะฮะโหนี่ครับ
ไหนนู้นมันมีอยู่ไหนนู้นมัน
นี่ อีก5 ปีนี่ปีแรกนะครับอีก5 ปี ไปกันต่อนะครับ นี่ครับ
ผมนี่ ผมนี่ลูกแต่ว่าขึ้นเยอะกว่าเป็น
เราก็เดินมาเรื่อยๆฮะ จะพามาดู สวน ทุเรียน มังคุด แล้วก็สวนยางนะครับ นี่คือเส้นทางครับดูฮะ อันนี้เอามังคุดนะครับนี่เก็บได้นะฮะ แต่ตอนนี้ยังเก็บไม่ได้เพราะมันยัง สีเขียวอยู่นะเพื่อนๆนี่ครับสวนมังคุดครับ โอ้โหลูกมังคุดอู้อู้ มดแดงบอกครับ ดูครับ นี่ครับต้นมังคุดนะครับ ได้เห็นกันนะครับ บางที เราไปอยู่เราซื้อเต็บมากินนะเราไม่รู้ว่าต้นเป็นยังไงฮะนี่เราก็ได้เห็นนะฮะว่า ต้นเป็นยังไงนะครับนี่ครับมังคุด เนี่ย นี่ครับ ยังเหลืองอยู่เลยนะครับเจ้าของสวนก็ปอกให้เรียบร้อยครับ เนี่ย
อ่า
ไม่เปลือกหวานนะฮะอ๋อไม่ใช่นะครับแล้วเขากินเขาไม่กินเปลือกเขากินอะไรกินขาวๆนะครับเนี่ยฮะโอ้ขอบคุณนะครับ
หลุกขึ้นมาได้
หวานครับหวานหวานมาก
เนี่ยก็เก็บขายได้แล้วนี่
เดี๋ยวนี้โลเท่าไหร่แล้วครับ
ถ้าบนเขาก็ประมาณ60 ถึง 70
โลนึงครับ
ค่ะ
60-70เลยนะ ถือว่าได้ราคาดีนะครับ
มีโผมีกิ่งควายไหม
ครับ เป็นไงบ้างครับมังคุดที่ควนระเบิด
อร่อยครับ
อร่อยนะครับ หวานมากฮะหวานชื่นใจนะครับ
แต้มแล้วออกขายได้แล้ว
อ๋อถ้าเป็นสีม่วงเป็นแต้มนี้อ๋อแต้มดูแต้มไหนฮะ
ใช่ออก จ้ะนี่ไงนี่
อ๋อถ้าดูเป็นลาย
ออกเป็นสีใช่
อ๋อตอนนี้ขายได้แล้วโอ้ยกินได้ครับแบบนี้ไม่เขียวไม่
ก็เก็บขายได้ใช่ กินไม่ได้ก่อนแต่ว่าส่งนอกได้
อ๋อต้องไว้ อ๋อต้องมาส่งได้เอาเก็บได้แล้วแต่กินไม่ได้แต่ลูกนี้กินได้แล้ว
ใช่ จ้ะ กินได้
อ๋อครับผมมีความรู้นะครับเพื่อนๆอ๋อนี่ครับมานี่ครับนี่ครับไม่ฉีดยาแล้วก็มีมดเต็มเลยฮะ
ไม่มีฉีดยา
นี่ครับของแท้ครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับมดขึ้นเต็มเลยครับ
ตอนนี้เป็นเขียวเต็มเลย
นี่ครับ
เจาะ
โอ้โห
เจ็ดดูแปดดูนู่นแล้วมัน
มดครับมด
ใช่เต็ม
ก็ยังไงก็เดี๋ยวเราเดินกลับแล้วครับพ่อเดี๋ยว จะมืดแล้วนะครับนี่ก็จะ5 โมงแล้วนะครับเดี๋ยวจะมืดซะก่อนเพื่อนโอเคเดี๋ยวเขาตามมาไปต่อนะครับ นี่ขอบคุณมากนะครับที่พามาชมสวนนะครับ
ว่า
แต่ยังสวนทุเรียนยังไม่ได้ชิมเลยครับแต่ไม่เป็นไรนะครับค่อยรอบหน้า <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับพูดเล่นครับ
เดี๋ยวค่อยเอาไปฝากรอบหน้า
แต่ยางก็ยังไม่ได้ชิมนะครับ <laughs> เราได้ชิมอยู่อย่างเดียวคือมังคุดแต่ยางนี่ชิมไม่ได้เพื่อนๆนี่ครับ ไงก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับแล้วก็เดินกลับกันข้างล่างนะสู่ข้างล่างนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็5
จ้า สบาย
โมงกว่านะครับนี่ครับขบวนรถฮะ ก็ไงเดี๋ยวก็ไปเจอกันข้างล่างนะเพื่อนๆบ๊ายบาย นี่กลางคืนไม่ต้องบอกว่ามืดหรือเปล่าครับเนี่ยเพราะว่า ในป่ายางไม่ต้องห่วงไม่มีไฟฟ้าครับตอนนี้ฮะ นี่ครับกรีดยางครับ ต้นยางนะครับ
ตำบลท่าโอเทนะครับ
อ๋อทริปหน้านะครับไกด์เราครับไปเที่ยวหมู่13บ้านหน้าถ้ำท่าอุแทนะครับ
ไปชมน้ำตกที่อยู่กลางธรรมชาติ
กลางภูเขาเลยฮะโอ้โหแล้วก็ไปนอนนู้นหนึ่งคืนหนึ่งไงฮะ
ในป่าในเขานะครับ ในหุบเขานะครับ หนึ่งคืนครับ
ใช้ชีวิตหนึ่งคืนในป่านะครับ
ใช้ชีวิตหนึ่งคืนในป่าที่น้ำตก
เดี๋ยว
หมู่13หน้าบ้านหน้าถ้ำครับ
หน้าถ้ำนะครับ แล้วก็ไม่แน่ก็เดี๋ยวเรามี EP 2เกี่ยวกับการไป นอนข้อหอยนะเพื่อนๆแต่ตอนนี้มือสั่นนะครับดูครับ ตอนนี้ผมว่านี่ครับเพื่อนๆ ตอนลงนี่เหนื่อยกว่าตอนขึ้นนะมัน ตอนขึ้นเนี่ยไม่เท่าไหร่ฮะแต่ตอนลงเนี่ย คือว่าจะถนนจะ ขรุขระแล้วก็โยกเยกครับโอ้โหดู นี่ตอนลงนะควนระเบิดครับ ไม่มาไม่รู้ครับ นี่คือรถ คุณ สายเดินทางนะครับ นี่ใครมาหากล้วยด่างมาหาได้กล้วยด่างเนี่ยกล้วยด่างกล้วยด่าง กล้วยด่างเต็มหมดเลยครับเพื่อนๆเนี่ยกล้วยด่างกล้วยด่างกล้วยด่าง กล้วยด่าง กล้วยด่างเต็มหมดเลยฮะ ใครต้องการกล้วยด่างก็สั่งได้นะครับ แถวนี้เป็นดงเลยครับกล้วยด่างครับ แถวนี้มีกล้วยด่างไหมฮะ
กล้วยด่างครับกล้วยด่างไม่มีมีแต่คนด่างครับ มีครับมี
มีกล้วยด่างไหมแถวนี้
ครับมีครับ
หายากนะครับ
หายากครับ
ตอนนี้ไปอยู่ในเมืองเกือบจะหมดแล้วครับ
<laughs> เมื่อกี้ผมบอกว่ากล้วยด่างเยอะแต่คนพื้นที่บอกไม่ค่อยมีครับ <laughs> โอเคครับ
หากโลกนี้ไม่มีตัวเราที่ตั้งอยู่ ความน่าเกลียดความงดงามจะมีไหม หากเราไม่มีสายตาที่มอง ท้องฟ้าและท้องทะเลจะเป็นเช่นไร เมื่อท้องฟ้าที่เรามองเป็นสีคราม แต่ครามนั้นเป็นสีของมันจริงๆไหม หรือเกิดจากเพียงระยะทางที่มันแสนไกล แล้วเรามองจากตรงนี้ด้วยสายตา แล้วฉันก็มอง มันอย่างนั้น ความคิดพลันจมไปในความหมายแล้วฉันก็มอง มันอีกครั้ง ความรักในใจเรายังไม่คลาย กับสายรุ้งนั้นมันก็มีความงามอย่างสายรุ้ง และท้องทะเลนั้นมันก็มีความงามอย่างทะเล ด้วยความงดงามนั้นใส มันอยู่ที่ใครเป็นคนผู้มองอยู่ เหมือนอย่างกับคุณที่สวยได้อย่างนั้น เพราะมีฉันมองอยู่ ใช่ไหม เป็นตัวของเราเท่านั้นเข้าใจมันไปเอง ใช่ไหม คือใจของเราเท่านั้นวาดมันขึ้นมาเอง จะสายรุ้ง หรือท้องฟ้าทำไมมีตาของเราเข้าไป สัมผัสกับมัน ท้องทะเลที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าที่แท้มันมีอยู่จริงๆไหม หรือมันเป็นเพียงอาการที่เรามีสายตาที่มองอยู่สิ่งนั้นจึงเป็นสิ่งนั้นขึ้นจริงๆ